สวัสดีค่ะพี่พรค่ะจากญี่ปุ่นนะคะ เช้านี้พี่พรจะชวนพามาดูต้นกล้าผักค่ะ บางทีต้นกล้าผัก เราให้น้ำไปใช่ไหมคะ ดินมันจะแน่น แต่ทีนี้บางต้นมันจะไม่โตเท่าที่ควร เราก็จะมีการนวดดินให้เขานิดนึงค่ะ วิธีการนวดนวดแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นกล่องแบบนี้เราก็ใช้มือนี่คลึงเบาๆด้านด้านล่าง ด้านข้างนิดนึง แค่นี้ค่ะ เวลาต่อไปเราก็ให้น้ำปกติค่ะ แต่ถ้าเป็นกล่องลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำเหมือนเดิม เหมือนลักษณะแบบเมื่อกี้เหมือนเดิม ก็เอามือจับ จับด้านนี้ค่ะ แล้วข้างๆนิดนึง ถ้าเป็นกระถางแบบนี้หรือกล่องแบบนี้ พี่ก็จะจับอย่างนี้เหมือนกัน จับยกขึ้นมา ถ้ายกทั้งแผงเดี๋ยวพลาสติกมันจะเปราะ แล้วก็ค่อยๆ ก็อย่างนี้ค่ะ จับเขาดันขึ้นนิดนึง อันนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ทำแบบนี้ค่ะ อันนี้มันยังยังเล็กใช่ไหมคะ มันก็ต้องระวังทำเบาๆ เหมือนเล่นๆไป ก็ให้ดินเขาแบบไม่แน่นมาก ก็อาจจะไม่แรงเท่ากับต้นมะกล้าเมื่อกี้ที่เราทำ อันนี้เป็นต้นกล้ามะเขือค่ะ ก็ทางลักษณะแบบเดียวกัน แต่ต้องระวังนิดนึง อันนี้ดินเขาแน่นจริงๆค่ะ แน่นมาก แล้วก็ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นกล่องต้นกล้าของพริกขี้หนูใช่ไหมคะ พี่ก็จะทำเหมือนกัน ดูดินเหมือนเหมือนจะแน่นๆเหมือนกัน แล้วพี่ก็จะนวดให้เขาเหมือนกันค่ะ ก็ทำลักษณะเหมือนต้นมะเขือเมื่อกี้ค่ะ ทีนี้ดินเขาก็ดูลุ่มหลวม ความจริงต้นกล้าพี่ไม่อยากให้โตมากหรอกค่ะ ถ้าลงดินมันจะโตช้า ขนาดนี้กำลังพอดี อย่างเงี้ย อันนี้คือต้นพริกนะคะ นี่ดินแน่นจริงๆ แล้วก็ทำให้หลวมนิดนึง จากนั้นเราก็ให้น้ำปกติค่ะ ส่วนอันนี้ก็ต้นกล้าพริกเหมือนกัน พี่ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ดันขึ้นมานิดนึง แล้วก็คลึงเขานิดนึงค่ะ ถ้ายกทั้งชุดไม่ได้ค่ะ พลาสติกมันจะเปราะแล้วมันจะขาด ก็คลึงเหมือนกันค่ะ เราก็ใช้มือ ใช้มือแตะ ด้านล่าง คลึงเขาเหมือนกัน เช็คเช็คดูว่าดินมันแน่นไหม ถ้าแน่นแล้วก็ นวดให้เขานิดนึง ก็ ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นผักในกระถาง นวดไม่ได้ ถ้ากระถางแบบนี้ เราก็ใช้แบบไม้ไม้นี่ค่ะ พรวนดินให้เขา ถ้าจะให้ปุ๋ยเราก็ใส่ด้านนี้นะคะ อย่าไปใส่ใกล้ใกล้ตรงนี้ มันเค็มเดี๋ยวตาย ใส่รอบๆนะห่างเขานิดนึง ห่างจากใบนิดนึง อันนี้คือมะเขือที่พี่ลงปลูกในกระถางค่ะ แต่ถ้าดินมันแน่น เราก็ใช้ตัวนี้เข้ามาเสริมได้ค่ะ หรือใช้ไม้ก็ได้ พรวนดินให้เขา แล้วก็ให้ปุ๋ยข้างๆค่ะ ก็พรวนดินปกติ อย่าไปทิ่มรากเขานะคะ เพราะตอนนี้ถือว่าเขายังอ่อนอยู่ ยังไม่โตเต็มที่ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้ให้น้ำให้ปุ๋ยปกติ